ต่อเนื่องนะครับรันแบบต่อเนื่องนะไม่มีหยุดนะเกมเนี้ยเราไม่ไม่มีหยุดนะ
เอ้ย เฮ้ย
แต่เกมนี้แบบมาแบบเหนือๆเลยแบบ ตึงไส้ขาดตึงแบบเนี้ย ตึงเหมือนหนังไอ้นะ
น้องใคร
หนังช่องเก้าอ่ะฮะ
ฮะ
โดนแล้วมาโดนผมละ ตายนะครับน้องเสกเอ้ยตายแล้วมันเทนะมันเทนะจังหวะนี้มันเทนะ เจอตีตีหิตนะครับผม <laughs> ทีม ทีมเราเจอตีหิตนะจังหวะนี้ อ้าตึงนะทีมเราเอ้ยผมแหลกอะไรวะเนี่ยชีวิตผมนะโอ้ คุณ ผมแหลกอะไรอะชีวิตคุณวะผมอะ เอาคุณดูแล้วกันชีวิตอะ มันก็จะแหลกให้กันตรงนี้อะค้างอะเดินไม่ได้อะเล่นไม่ได้อะเล่นเกมไม่ได้อะตอนเนี้ย
จริง
คือง่ายๆนะครับแม่งไอ้เหี้ยแหลกนะครับผมคอมแม่งกากไอ้เหี้ย แม่งตายละโดนผมกดแม็กหนึ่งเอาหมดอะ หมดนะครับผมตายนะ
Bomb buddy out. Grenade!
โอ้ว้าแหละ มันมันอันนี้แหลกแหลกมันแค่แหลกเป็นวิธีนะครับผมอันนี้มันกลับมาแล้ว เดี๋ยวตีหิตเรากำลังมานะครับผม เอเลน่านะ ตีหิตแน่ กูจะเอาปืนสักน้อยคัดกูตลอดเนาะ ตาย เฮ้ย มันรู้มันรู้มันรู้ ตายแล้วเนี่ย โอ้ดุมวิ่งจริงๆผมดิชีวิตอะโอ้ผมแม่งตายเนาะไอ้เหี้ย เหี้ยสิน อ๋อ เดี๋ยวน้อง
อ่าติ๊กต็อกอยู่
โอ้วิ่งยิงไรวิ่งยิงไรสัตว์ ตายนะผม ผมมาตายนะ
Satchel out. Satchel out. Not ready yet.
ระเบิดสูตรระเบิดสูตรอันนี้เป็นมันถ้าใครใช้ไม่ได้นะมันลองดูนะ ไม่มีสูตรอะไรเงี้ยก๊อปก๊อปได้เลย สูตรเตี๋ยวอะ เสียวแม่งทั้งวันอะ ตายนะครับ เป็นไง ตีหิต ติดในช่องนิดนึงมันแคบๆหน่อย โอ้ย มีทางหนึ่งก็มาอีกทางหนึ่งแน่โอ้
Satchel out. Not ready yet.
ตายแล้วผม <laughs> ตายกูตาย
Not ready.
แม่งตายว่ะโอ้ยโอ้ <coughs> เนื้อไม่ได้โยนนะมันนี้เป็นการเล่นแบบ เขาเรียกว่ามินิมอลอะ เราเดินลุยไปเลยนะ ตายนะ มันเป็นสูตรที่มันกลัวนะครับอันเนี้ย คือโอ้ยแหลกโอ้ยแหลกแหลกโอ้ขา โอ้นี่ค้างนะครับอันนี้ไม่นับนะอันนี้ไม่นับ ความป้องกันกากนะอันนี้ ถือว่าไม่นับนะครับอันนี้ ตายนะครับสไลด์โง่ๆอย่างนี้ตายนะโง่ดีอ่ะกูชอบ ยืนทำเหี้ยอะไรตายดิ มันมาแล้วจังหวะนี้เจออะไรไง ถ้าจะวิ่งช้าเราต้องใช้ปืนนี้นะ เป็นการแนะนำที่ดีจากปรมาจารย์วัดสิงห์เล่านะครับผม
Satchel out. Satchel out.
สูตรนะเป็นสูตร <laughs> กูยังชอบโอเมนเลยสัตว์ ตายแล้ววันนี้ตายแล้ว ไม่มาตรงนี้นะผมไม่ได้ยิน อยู่หลังผมแล้วตอนนี้ ไม่ตายนะผมตายกันนั่น <coughs> แต่เราไม่มีหวั่นไม่มีท้อนะ อุ้ยโอ้โหป้อมมันนี่กว่าเว้ย มันตรงกว่ากว่าตอนนี้มันมันเลยแบบไปเรลันไงน้องเสกอะ โอ้ กดกันยับอะมาว่ะ อัดตัวตลอดอัดตัวร้อยอัดตัวร้อย
Three for me.
อัดตัวร้อยอัดตัวร้อย
Okay.
เจอแม่งแล้ว ออกมาเนี่ยนะช่องนี้หนึ่งสองเจอ จะเจ็บ เข้ามาค้างมาแล้วตอนเนี้ย เดินมายัดเลยเดินมายัดเลย ตายนะผม โอ้โหเล่นแบบโปรจัดกูแหลกที่กูยิงหัว เหี้ย ชีวิตอะ skill มันเยอะนะ skill มันเยอะนะมันเลยแหลกนะผมมัน หลังผมนะ จะปืนบั๊กไอ้น้อง
ใช่เหรอ
กูถืออะไรอ่ะ
สูตรใหม่
สุด ล่องหนปืนเนี่ย
สูตรสูตรรู
ตายนะ เอาเป็น skin ใหม่นะครับเพื่อ
สูตรรู
ค้างแล้วนะครับตอนนี้ค้างแล้วเกิดใหม่ที่บ่อแล้ว เลย ให้นะ เอ้ย
เออ
จะเสียวอยู่ รอเรา